รู้แล้วรวย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผมพงษ์พสุอุณาพรหมและรายการรู้แล้วรวย รายการที่จะทำให้ท่านผู้ชมได้สัมผัสกับผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจของกิฟฟารีน รวมถึงเทคนิควิธีการต่างๆ ในการเข้าถึงผู้บริโภค และไปนั่งอยู่ในใจผู้บริโภคได้อย่างสบายใจนะครับ วันนี้ครับเราได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญคนพิเศษที่จะมาพูดคุยถึงอีกหนึ่งกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจ นั่นก็คือผู้บริหารระดับ Diamond Grand Paradise คุณวิชิตบุญเพ็งครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ยินดีต้อนรับสู่รายการรู้แล้วรวยนะครับรายการของเราเนี่ยได้มีโอกาสนำเสนอผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายของกิฟฟารีน
ครับผม ครับ
รวมถึงเคล็ดลับเทคนิคต่างๆในการสร้างธุรกิจมากมายเลยทีเดียว วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่ผมอยากจะพูดคุยถึงเรื่องเทรนด์
ครับ ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ชายนะ
ครับ
สาเหตุที่พูดแบบนี้เพราะว่ายุคนี้นะท่านผู้ชม ผู้ชายเนี่ยหันมาใส่ใจแล้วก็ดูแลตัวเองเนี่ยมากขึ้น
ครับ ครับ
รู้จักเอ่อเลือกผลิตภัณฑ์ล้างหน้าทำความสะอาดผิวผลิตภัณฑ์ในการบำรุงผิว
ครับ ครับ
และที่สำคัญใส่ใจกับบุคลิกภาพ
ครับ
คุณวิชิตคิดว่าอะไรเป็นปัจจัยที่ทำให้ผู้ชายต้องหันมาดูแลตัวเองครับ
ครับ อาจารย์ครับ ตรงนี้ผมมองว่าเอ่อในเรื่องของอาชีพเนี่ยนะครับ หลายๆอาชีพ หรือว่าเกือบทุกอาชีพก็ว่าได้ เรื่องบุคลิกภาพเนี่ย มันเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้อ่าการทำอาชีพของเรานั้นประสบความสำเร็จนะครับเพราะบุคลิกภาพก็คืออ่าการที่คนอื่นมองมาที่ตัวเราเองแล้วรู้สึกว่าชอบในตัวเรา
ครับ ครับ ครับ
อยากพูดคุยกับตัวเรา
ครับ
นะครับ ตรงนี้ ตรงเนี้ยมันจะทำให้ธุรกิจหรือว่างานของเราประสบความสำเร็จได้ง่าย
เป็น first impression
ใช่ครับผม
ความรู้สึกประทับใจครั้งแรกเมื่อแรกพบ
ใช่ใช่
ไม่ว่าเราจะไปสมัครงาน ไม่ว่าเราจะไปไปติดต่อเจรจาการค้าหรือไปพบปะใครก็ตามแต่บุคลิกกลายเป็นเอ่อองค์ประกอบหนึ่งที่จะทำให้เจรจาธุรกิจก็โอกาสประสบความสำเร็จก็มีหรือเสริมสร้างความมั่นใจในตัวเอง
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับมันจะทำให้คนที่พูดคุยกับเราเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่าเขามีความสุขหรือคนอื่นมองมาที่ตัวเขาไม่ทำให้เขาเองรู้สึกแย่ลง
ครับ
ถ้าเรายิ่งมีบุคลิกภาพที่ดีนั่งคุยกับเขาคนอื่นมองมาที่เราคุยกันเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่าเขาเนี่ยนะครับตัวนี้เอ่อเขาเรียกคนอื่นมองแล้วภาพลักษณ์เขาก็ดีส่งเสริมเขาด้วยแต่ถ้าเราแย่
อืม อ่า ครับ ครับ
ผมว่านะเขาก็คงไม่อยากจะคุยกับคนที่บุคลิกแย่เพราะว่าเวลาคนอื่นมองมาก็ทำให้เขา discredit เขาได้อะไรเงี้ย
ครับกิฟฟารีนเองก็มีผลิตภัณฑ์
ครับ
for men คือผลิตภัณฑ์สำหรับสุภาพบุรุษด้วย
ครับผม ครับ
หลายรายการเลยทีเดียวนะครับ และคุณวิชิตเองก็เป็นหนึ่งในบุคคลที่ทำธุรกิจโดยการพูดคุยและเล่าเรื่องผลิตภัณฑ์ในกลุ่มของ
ครับ
for men หรือกลุ่มเพื่อสุภาพบุรุษด้วยกลุ่มเป้าหมายหลักๆเลยที่ที่คุณวิชิตวิเคราะห์
ครับใช่ครับ ครับผม
คือใครฮะ
ครับผมก็ต้องบอกว่าในเรื่องของผลิตภัณฑ์นะผมต้องบอกผมใช้เองก่อนนะครับตัวผมเนี่ยรู้สึกประทับใจมากในหลายๆตัวในกลุ่มผลิตภัณฑ์
อ่า ครับ
คราวนี้เนี่ยครับก็เลยคิดย้อนไปถึง ตัวเราที่เข้ามาในกิฟฟารีนใหม่ๆ
อ่า
อาจารย์ครับเราจะรู้สึกว่าเออตั้งแต่เรียนมหาวิทยาลัยนะครับ สมัยก่อนเราก็จะเป็นคนที่อาจจะไม่ได้รู้จักกลุ่มนี้เลย อย่างเช่นแป้งหรือว่า
ครับ
เอ่อเอ่อ night cream day cream พวกนี้นะครับ เราก็จะอาจจะเป็นง่ายๆนะครับตัวนี้นะครับสบู่ก้อนเดียวหรือว่าโฟมหลอดเดียวอย่างเงี้ยอาจารย์
อืม <chuckles>
ดังนั้นเนี่ยเวลาเราไปไปหาเอ่อกลุ่มที่เราอยากจะชวนเข้ามาใช้เนี่ยผมว่าความรู้สึกเขากับเราไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่
ครับ
แต่ผมมองกลุ่มที่เป็นกลุ่มเป้าหมายของกลุ่มผลิตภัณฑ์สำหรับผู้ชายเนี่ยนะครับกว้างมากๆเลย
อืม ครับ
ไม่ว่าจะเป็นอาชีพต่างๆที่เรารู้จักกันนะครับอย่างเช่นนะครับนักธุรกิจ
อืม
นะครับนักการเมืองนะครับพ่อค้านะครับพิธีกรต่างๆเหล่านี้มีความจำเป็นมากนะครับเรื่องบุคลิกภาพดังนั้นนะทุกคนที่กล่าวมาเนี่ยเป็นเป็นกลุ่มเป้าหมายทั้งนั้นเลย
ครับ อ่า ขึ้นอยู่กับเราจะไปเข้าหา
นะครับ ใช่ครับ
เขาด้วยวิธีไหน
ใช่ครับแต่ปัญหาคือเขาเองอาจจะมีความรู้สึกเหมือนผมในตอนแรกว่าเอ๊ะสำหรับเครื่องสำอางนะครับกับคำว่าผู้ชายเนี่ยคือเราจะคิดถึงภาพของเอ่อเครื่องสำอางคือผู้หญิงแต่เราจะไปใช้เนี่ยนะครับเราก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะมันเขิน
ครับ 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 อืม
นะครับความรู้สึกผมเป็นอย่างนั้นนะครับแต่ว่าพอมีโอกาสได้มามาเจอกิฟฟารีนกิฟฟารีนเรามีชุดผลิตภัณฑ์ที่สำหรับ for men เลยสำหรับผู้ชายเนี่ย
ครับ
พอเห็นในเรื่องของแพ็กเกจนะครับที่ดูแล้วสีอย่างเงี้ยนะครับเราก็รู้สึกว่าเออไม่เหมือนของผู้หญิงที่สีชมพูสีขาว
อืม อ่า ครับ
คือจะหยิบมาใช้เนี่ยก็รู้สึกไม่ไม่เขินอายละแล้วก็พอได้มาลองใช้เรื่องกลิ่นต่างๆนะครับตรงนี้ผมก็รู้สึกว่ากลิ่นเนี่ยก็อย่างเฉพาะโดยเฉพาะเอ่อตัวตัวโฟมเนี่ยผมชอบมากๆคือกลิ่นมันเป็นกลิ่นที่เหมือนผู้ชายอะครับตัวนี้
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ตัวเนื้อครีมต่างๆนะครับตัวนี้มันก็บางเบาทำให้เรารู้สึกว่าพอใช้แล้วเนี่ยนะครับเราไม่เหมือนผู้หญิงแต่งหน้านะครับมันก็จะทำให้เราดูมีความมั่นใจมากขึ้นโดยที่คนอื่นก็ไม่ได้มองว่าเราแต่งหน้าแต่เรารู้สึกเรามั่นใจหน้าเราไม่มันอย่างเงี้ยผู้ชายจะมีปัญหาเรื่องหน้ามันส่วนใหญ่
ครับ ครับเพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์ที่ถูกออกแบบแพ็กเกจ
ครับผม ใช่ครับ
มีสีที่ดูแล้วไม่เคอะเขินในการใช้งานก็ช่วยได้นะครับ
ใช่ครับ เยอะเลยครับเยอะเลยครับ
อ่าทีนี้เทคนิคในการนำเสนอต้องบอกว่าผลิตภัณฑ์
ครับ
เอ่อ คอลเลกชันของกิฟฟารีนเนี่ยเรียกว่าชุด
ครับ
Wish
วิสครับผม
นะครับ ก็จะมีอะไรบ้างฮะโฟม
ครับมีมีโฟมมี day cream มี
Day Cream Night Cream ซึ่ง Day Day Cream นี่ก็มี
night cream มี ลิป ครับ
เอ่อ ผสม เอสพี
กัน
เอฟ หรือสารกันแดดด้วยนะครับ
ครับผมมีกันแดดด้วยนะครับผม
มีแป้ง
มีแป้งนะครับแล้วก็
มีโรลออน
มีโรลออนมีน้ำหอม
ครับ ซึ่งแป้งก็มีทั้งแป้งทาตัวด้วย
ครับ ครับผมแป้งโรยตัวแล้วก็แป้งแป้งทาหน้าด้วยครับผม
อ่า ทาหน้า อ่าแล้วก็ซึ่งมีสีสันที่แบบว่าให้ผู้ชายดู ดูสดชื่นขึ้น
ใช่ครับ
นะครับ แล้วก็มีน้ำหอมด้วยเทคนิคการขยายงานของผลิตภัณฑ์กลุ่มนี้
ครับผม ครับ
คุณวิชิตมีเคล็ดลับส่วนตัวไหม
มีครับผมก็ส่วนใหญ่จะไปคุยกับเพื่อนให้เพื่อนรู้สึกสบายใจก่อนว่าเอ่อเรื่องผู้ชายกับเครื่องสำอางเนี่ยต้องบอกว่าวันนี้นะครับผมแก้ที่ทัศนคติเขาก่อนว่าเป็นเรื่องที่มีความจำเป็นมากๆถ้าเกิดว่าเราไปเจรจาไปต่อรองนะครับบุคลิกเราดีนะครับ
ครับ อืม ครับ
คนก็ประทับใจเราไปละ
ครับ
นะครับตรงนี้คือเราต้องสร้างความจำเป็นก่อนเพราะลูกค้าบางคนเนี่ยไม่ไม่ไม่ทราบว่าตัวเองต้องการอะไร
ครับ
นะครับเมื่อเราไปนำเสนอว่าสิ่งที่เขาอาจจะไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไรเนี่ยจะทำให้เขาเองรู้สึกว่าทำให้เขาประสบความสำเร็จในชีวิตของเขามากขึ้น
ครับ
บุคลิกดีขึ้นเนี่ยผมว่าตรงนี้เขาก็อยากรู้ว่ามันมีคืออะไรบ้างประเด็นที่สองคือนะครับกลุ่มผลิตภัณฑ์วิสของเราเนี่ยเป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่นะครับเหมาะสำหรับตัวเขาเองผมผมก็จะโชว์เปิดแคตตาล็อกให้ดูหรือบางทีเนี่ยก็มีสินค้าจริงๆให้เขาดูเลย
อืม อันดับแรกก็เหมือนกับว่าปรับทัศนคติก่อนอันดับที่สองก็คือให้เห็นว่ามันมีของที่ใช้ง่าย
ก่อน ให้ดู ใช่ครับ
ตอนเช้าก็ทาอันนี้กลางคืนก็ทาอันนี้
ใช่ครับผม
อันนี้ก็เป็นแป้งทาตัวไม่ยุ่งยากเออใช้ง่าย
ใช่ครับ ไม่ยุ่งยากไม่ยุ่งยากคือของผู้ชายเราเนี่ยไม่เยอะผู้หญิงก็คือมีแค่ล้างหน้านะครับกลางวันก็
ครับ
day cream นะครับตอนกลางคืนก็นะครับ night cream จบแล้วแล้วก็ถ้าเป็นหน้าหนาวก็อาจจะมีตรงลิปนะครับแค่นี้เองนะครับใช่แล้วก็มีโรลออนนะครับตรงนี้แล้วก็แป้งเนี่ยคือกรณีวันสำคัญจริงๆนะครับเราจริงๆนะครับเราอาจจะคิดว่าหลายคนไม่ใช้แต่ล่าสุดครับก่อนก่อนที่จะมาอัดรายการเนี่ยผมมีโอกาสได้เจอเจ้าของกิจการรายหนึ่งครับเป็นเจ้าของกิจการขายอาหารทะเลผมก็ไปนำเสนอชุดเนี้ยเขาก็บอกว่าทั้งชุดอะนะครับตัวนี้เท่าไหร่นะครับผมก็นำเสนอราคาไม่แพงด้วยและผมก็ยิงไปที่แป้งตัวนี้นะครับเขาบอกเขาเขาซื้อแป้งนะครับมาสำหรับตัวนี้นะครับที่เขาเคยใช้ในราคาห้าร้อยกว่าบาท
Night cream อ่าลิปบาล์มทาริมฝีปาก อืม ครับ ครับ อืม ครับ อ่า
ผมตัวนี้ราคาแค่สองร้อยกว่าบาทราคาไม่แพง
ครับครับ
นะครับผมก็บอกเขาว่าผมเนี่ยใช้แป้งด้วยใช้ตอนไหนตอนวันที่ผมต้องพบลูกค้ารายใหญ่หรือวันที่ผมจะต้องขึ้น
อืม อืม
present มันทำให้ผมมั่นใจมากขึ้น
มันพูด มันเหมือนกับหน้าเราไม่มันอ่ะ
ครับ ไม่มันครับผมนะครับ
เออแต่หน้าเราไม่ได้ไม่ ไม่ได้เป็นผู้ชายทาแป้งนะฮะแต่มันจะเป็นสีธรรมชาติเพราะว่าเห็นว่าแป้งนี่มีเบอร์
ครับ สีธรรมชาติ ครับผมมีเบอร์นะครับ
คือให้ให้ตรงกับสีผิวของเรา
ใช่ครับเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองนะครับถ้าเกิดว่าผิวอย่างผมเนี่ยเป็นผู้ชายผิวสองสี
ครับ สองสี
ก็จะใช้เบอร์สอง
อ่ะ ออกเหลืองๆหน่อย
ใช่แต่ถ้าเกิดว่าใครขาวเนี่ยก็เป็นเบอร์หนึ่งนะครับเป็นเบอร์หนึ่ง
ครับ และเนื้อแป้งเนี่ย
เนื้อแป้งเบามากๆนะครับเบาบางนะครับ
ม มันจะไม่เหมือนแป้งผสมรองพื้นนะท่านผู้ชม
ใช่ครับ
มันเป็นแป้งจริงๆ แต่เพียงแค่ว่าเอามาอัดลงตลับ
ครับ ครับ
แป้ง แป้งฝุ่นมาอัดลงตลับแต่มีสี
ครับ ใช่ครับ
ให้ให้ ให้เหมือนกับสีผิวของเราจริงๆจะว่าไปแล้วผู้ชายบางคนนะเขาทาแป้งกระป๋องนะ
ใช่ ครับใช่ผมเห็นเยอะฮะ
คือเขาไม่ใช่ตัว อันนั้นขาวกว่านี้อีกใช่ไหม
ขาวกว่าขาวกว่าแล้วฮะ
ขาวกว่านี้อีกเออแล้วแล้วแล้ว
ครับผม
แล้วลูกค้าคือคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจ
ครับ ครับ
เอ่อ อาหารทะเลเขาเขาว่าไงบ้าง
ครับผม เขาคืออันดับหนึ่งนะฮะสิ่งที่เขาเห็นคือเรื่องผลิตภัณฑ์กิฟฟารีนเนี่ยแพ็กเกจสวยนะครับพอเขาก็ถามผมไปเล่นนะทั้งชุดเท่าไหร่ผมประเมินราคาแล้วทั้งชุดเนี่ยนะครับถ้าทั้งหมดบนโต๊ะนี้นะครับนะประมาณ
ครับ
สองพัน
ครับ
ซึ่งราคาไม่แพงเลยถ้าเปรียบเทียบกับแบรนด์อื่นๆแล้วก็นะครับผมเองก็พาเข้าไปที่ศูนย์ธุรกิจไปให้เขาดูนะครับเรื่องของตัวผลิตภัณฑ์นะครับตรงนี้ก็คือเขาก็ชอบในเรื่องของกลิ่นต่างๆนะครับคือกลิ่นมันเนี่ยเป็นกลิ่นที่มันออกแมนๆนะครับ
ครับ ครับ อืม
โดยเฉพาะโฟมล้างหน้าเนี่ยผมชอบเมื่อกี้ย้ำพูดไปรอบนึงแล้วล้างแล้วรู้สึกว่ามัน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 ไม่เหมือนกับใช้อย่างโฟมล้างหน้าของผู้หญิงเขานะครับนะครับ
ครับเอาละครับท่านผู้ชม นี่เราคุยแค่เรื่องของชนิดของสินค้ากลุ่มสุภาพบุรุษ
ครับ
เดี๋ยวเราจะมาดูว่าโอกาสทางการตลาดตลาดนี้ปัจจุบันนี้มันใหญ่แค่ไหนและสามารถสร้างยอดธุรกิจจากกลุ่มผลิตภัณฑ์นี้ได้ยังไง
ครับ
ช่วงหน้ากลับมาคุยกันนะครับ